ก็เพราะเมืองไทยถูกเรียกว่าศูนย์กลางนี่แหละ การพูดแบบนี้มันเหมือนไม่ตั้งใจนะ แต่มันทำให้เห็นว่ากัมพูชาเหมือนเป็นผู้ตามให้กับไทยอยู่ตลอดเลย ทั้งที่ทำเลของกัมพูชาก็พร้อมที่จะเป็นศูนย์กลางได้เหมือนกับไทยนั่นแหละ ประเด็นนี้มันเริ่มมาจากในมุมมองทางฝั่งกัมพูชานะครับที่พูดถึงเรื่องที่ไทยชอบมองข้ามกัมพูชาหลายเรื่องเลย แต่ว่าหลายเรื่องก็เหมือนกับว่าทางฝั่งนั้นก็อาจจะคิดไปเองหรือไม่ อย่างในเรื่องนี้นะครับที่เกริ่นไปตอนต้นนะก็บอกว่าก็ด้วยความที่ไทยนะถูกเรียกว่าเป็นศูนย์กลางของเพื่อนบ้าน ศูนย์กลางของแถบนี้เลย แต่บ่อยครั้งที่เรียกว่าไทยเป็นศูนย์กลาง มันก็ทำให้รู้สึกว่าประเทศของเรานั้นเป็นผู้ตามเขาอยู่ตลอด ผมน่ะเห็นว่าคนไทยเขาชินนะกับการที่เป็นประเทศที่ใหญ่กว่า เศรษฐกิจใหญ่กว่าเรา สื่อใหญ่กว่า วัฒนธรรมป๊อป หรือพูดง่ายๆก็คือความบันเทิงในยุคใหม่นะครับ ก็ส่งออกมามากกว่าด้วย ความรู้สึกของผมคือทางฝั่งนั้นเขาก็จะพูดเหมือนกับว่ากัมพูชาก็มีหน้าที่ตามเข้าไป รับไปให้หมดเลยซะทุกเรื่องตั้งแต่ยุคก่อนหน้านั้นแล้วดูละครไทยนั่งดูกันทั้งวีทั้งวัน ได้ไปทำงานไทยทีนี้ ได้ขายของให้คนไทย ได้ซื้อของไทย ได้รับนักท่องเที่ยวไทย แต่ว่าในใจของผมนะ ผมรู้สึกว่าเรากำลังพยายามสร้างของเราอยู่เหมือนกัน กัมพูชากำลังเติบโตกับของตัวเองอยู่เหมือนกันเพียง แต่ว่าทางฝั่งนั้นเขาไม่ได้มองเห็นหรอกว่าสิ่งที่มันกำลังเปลี่ยนแปลงในกัมพูชานะมีอะไรบ้าง คนทางฝั่งนั้นชอบบอกว่าไม่สนใจกัมพูชาแต่ขณะเดียวกัน เขาก็อยากให้กัมพูชายอมรับไทยด้วย อยากให้ชอบไทยและก็อยากให้ไม่เถียง แม่พูดมาสักขนาดนี้ยังกับว่าเป็นบริบทน้อยใจเลยนะฮะ อย่างนี้อีกความเห็นหนึ่งมุมมองหนึ่งก็บอกว่า สิ่งที่ผมรู้สึกนะก็เหมือนกับว่าไทยชอบทำเหมือนเรื่องนี้จบแล้วเพราะฝ่ายไทยมีพื้นที่สื่อมากกว่าเล่าได้ดังกว่า อันนี้น่าจะหมายถึงสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ แล้วก็ทำให้ดูเป็นเรื่องที่เล็กกว่าในเชิงเศรษฐกิจ แต่ว่ากัมพูชาเป็นเรื่องใหญ่กว่ามาก พอเราไปถกเถียงในโลกออนไลน์ ทางฝั่งนั้นก็มักจะบอกว่ากัมพูชาน่ะชอบจะโต้เถียงให้เอาชนะให้ได้ เขาทำกับเราอย่างกับว่าเหมือนเป็นจังหวัดหนึ่งที่ยังไม่เจริญ เป็นโซนของเมืองหนึ่งที่ยังไม่ค่อยพัฒนามากนัก ที่ไทยสามารถเข้ามาช่วยเข้ามาอะไรได้ ผมน่ะรู้สึกว่าพวกเขามองเราด้วยสายตาที่เป็นพี่ใหญ่กว่า ทั้งที่ความสัมพันธ์จริง เราต่างเป็นเพื่อนบ้านของกันและกัน ต่างมีจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเอง เรื่องนี้ความเห็นของทางฝั่งบ้านเรานะครับ ก็โต้กลับไปด้วยเช่นกันนะ ก็พูดถึงนะครับว่าพี่ใหญ่ที่เขาพูดถึงกันในโลกจริงเนี่ย บางทีมันคือข้อเท็จจริงเรื่องของโครงสร้างหรือเปล่า ไม่ใช่ท่าทีที่ไปมองข้ามกันอะไรแบบนั้น คุณบอกว่าคนไทยมองว่าเป็นพี่ใหญ่ แต่ว่ากัมพูชาเป็นเหมือนน้องเล็กอะไรแบบนี้ใช่ไหม มันก็ไม่ได้โรแมนติกอะไรนะ ก็เพราะว่าประเทศของเรานั้นมีน้ำหนักทางเศรษฐกิจมากกว่า สื่อ และก็วัฒนธรรมโครงสร้างพื้นฐานในยุคสมัยใหม่ ระบบบริการรวมถึงโอกาสงานที่สามารถป้อนให้กับกัมพูชาได้ และก็มากกว่าหลายๆประเทศในภูมิภาคเดียวกันด้วย คุณก็ลองดูอีกทีนะว่าในอาเซียนแผ่นดินใหญ่เนี่ย ไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความหนาแน่นของโอกาสสูงกว่าเพื่อนบ้านหลายๆประเทศจริง อย่างบริบทที่คนกัมพูชามองเห็นเผลอๆอาจจะเป็นคนทางฝั่งคุณเองด้วยซ้ำที่จะมาเรียกว่าไทยเป็นพี่ใหญ่เป็นยักษ์ใหญ่ทางเศรษฐกิจ เป็นศูนย์กลางก็เพราะว่า งานก็มีมากกว่าแล้วก็เปิดรับคนกัมพูชาด้วยตั้งแต่ในยุคก่อนหน้านั้นแต่ในอนาคตก็ไม่แน่ ค่าแรงเฉลี่ยก็สูงกว่าด้วยในหลายๆภาค ในจะระบบบริการสุขภาพคนกัมพูชาจะเข้ามาพึ่งพาทางฝั่งไทยก็ได้จะมาแบบโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชนก็ได้ คือคุณสามารถเข้ามาได้หมดเลย คือถ้ามันเป็นในทิศทางที่สวนกันก็คือเป็นคนทางฝั่งไทยไปที่กัมพูชาผมคิดว่าสักวันก็อาจจะโยกย้ายกัมพูชาเป็นศูนย์กลางกัมพูชาเป็นพี่ใหญ่ได้เหมือนกันนะแต่ว่าในโลกความเป็นจริงในปัจจุบันมันยังไม่ได้ไง แต่อีกมุมมองถัดมาก็ตอบกลับต่อเนื่องกันครับบอกว่า ศูนย์กลางไทยเป็นอย่างนั้นสำหรับกัมพูชาและก็ประเทศเพื่อนบ้านเพราะอะไร ดูจากการย้ายถิ่นเพื่อทำงานก็ได้ เห็นแต่คนกัมพูชามาทำงานที่เมืองไทยนะไม่เห็นว่าคนไทยจะไปทำงานที่กัมพูชา อันนี้เรื่องของแหล่งงานเนี่ยก็ตอบได้แล้วว่าที่ไหนคือศูนย์กลางก็ควรจะเรียกว่าศูนย์กลางจะมาน้อยใจอะไร ไหนจะเรื่องของสินค้าวัฒนธรรมสื่ออีกสื่อไทยละครเพลง กระจายไปเพื่อนบ้านมากกว่าในขณะที่กัมพูชาไม่ได้กระจายกลับมาเลย มันก็สะท้อนให้เห็นว่านี่คือศูนย์กลางเชิงระบบในพื้นที่ ไทยเนี่ยเป็นจุดอ้างอิงของเพื่อนบ้านในภูมิภาคมากกว่าอย่างน้อยๆก็ตอนนี้ แต่ทางฝั่งกัมพูชานะครับก็ยังพยายามหาเหตุผลโต้แย้งอยู่ อย่างในมุมมองหนึ่งครับก็บอกว่าต่อให้ไทยเป็นพี่ใหญ่เป็นศูนย์กลางได้จริงในระดับตัวประเทศนะแต่ปัญหาก็คือในระดับคนทั่วๆไปเนี่ยคือก็อาจจะมีอคติบางอย่าง ก็พูดเหมือนกับว่ากัมพูชาจะต้องพึ่งไทยตลอดอย่างเดียวทำราวกับว่าเราไม่มีอะไรของตัวเอง ใช่เลยก็คืออย่างที่เห็นในโลกโซเชียลนี่แหละในโซเชียลมีเดียก็เห็นกันอยู่ว่า คนมักจะพูดเหมือนกับว่าอีกฝั่งก็ต้องพึ่งกันอย่างเดียวพึ่งไทยอยู่อย่างเดียวแล้วอันนี้ล่ะมันมาจากอะไรล่ะ ผมรู้สึกว่าคนทางฝั่งนั้นน่ะชินกับภาพแรงงานข้ามชาติหรือเปล่า จนก็เอาไปแทนเหมารวมทั้งประเทศไปเลย คือคนไทยอาจจะเคยเห็นคนกัมพูชาผ่านชีวิตประจำวันซึ่งคนกัมพูชาไปอยู่ที่ไทยก็ไปเป็นแรงงานไปเป็นลูกจ้างคนงานบริการ ทีนี้พอมาเห็นบริบทนี้ซ้ำๆก็เลยสรุปว่ากัมพูชาน่าจะมาหางานทำก็เพราะในประเทศอาจจะพัฒนาน้อยกว่าค่าแรงน้อยกว่าแล้วมันก็จะลื่นไหลไปสู่ประโยคแนวๆว่าคือถ้าไม่มีไทยอยู่เลยก็จะอยู่ได้เหรอเนี่ย นี่คือในมุมมองที่เห็นเสี้ยวเดียวแล้วก็สรุปทั้งก้อนซึ่งมันผิด เรื่องนี้ทางฝั่งกัมพูชานะครับก็ตอบกลับต่อเนื่องกันเลย เดี๋ยวก็บอกว่า คนทั่วๆไปหลายๆประเทศจริงๆก็เป็นแบบนี้จริงๆผมไม่ได้บอกว่าเป็นคนไม่ดีอะไรนะคือไม่ได้เป็นคนไม่ดีอะไรหรอกแต่ว่าแค่อาจจะเป็นคนที่อยากรู้สึกว่าประเทศตนเองเหนือกว่า คือพออีกฝ่ายเล็กกว่าก็จะหยิบเอาบันไดทางอารมณ์นะมาพูดถึงได้ง่าย นี่แหละคือสิ่งที่แบบเอามาเปรียบเทียบให้ตัวเองดูเหนือกว่า อย่างเรื่องนึงอย่างการที่ไทยมีสื่อที่ใหญ่กว่าก็จะเล่าเรื่องฝ่ายของตัวเองได้มากกว่าอันนี้คือย้ำว่าเป็นมุมมองที่เขามองอย่างนั้นนะครับคือบางส่วนทางฝั่งนั้นก็ไปเชื่ออย่างนั้นด้วยความที่ไทยมีสื่อใหญ่กว่าก็ได้เปรียบมากกว่าในการที่จะเล่าเรื่องของทางฝั่งไทย คือคนจำนวนมากนะไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับกัมพูชาเลยอ้าวก็ไม่รู้จริงๆแหละถ้าจะว่าอย่างนั้นนะครับ คือเขาบอกต่อนะครับว่าคือไม่รู้แม้กระทั่งเรื่องของเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในกัมพูชามีอะไรเกิดขึ้นบ้างเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนไม่รู้ความหลากหลายเลย แต่เป็นเพราะว่าสื่อทางฝั่งไทยเนี่ยคือขยายออกมาจนสะเทือนเพื่อนบ้านมีอิทธิพลในเพื่อนบ้านคนในเพื่อนบ้านนี่แทบจะรู้หมดแล้วว่ากรุงเทพเป็นอะไรยังไงเป็นแบบไหน แต่ว่าคนไทยแทบจะไม่รู้เลยว่าพนมเปญไปถึงไหนแล้วนี่คือกลับกัน แต่เรื่องนี้ก็ถูกโต้แย้งในมุมมองของชาวกัมพูชาด้วยกันเองนะครับอย่างในคนที่โต้ตอบนะครับเขาก็บอกว่าเขาทำงานกับคนไทยแล้วก็บอกว่า อันนี้เนี่ยก็เป็นการเหมารวมด้วยเช่นกันนะคือต่อให้คุณไปบอกว่าทางฝั่งไทยมีมุมมองที่คิดอย่างนั้นกับเพื่อนบ้านที่เล็กกว่าแต่ว่าในโลกจริงเนี่ยผมทำงานกับคนไทยอีกจำนวนมากคุณก็ต้องพูดแบบแฟร์ๆด้วยเพราะไม่เช่นนั้นคุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่ก็เหมารวมด้วยเหมือนกัน อย่างที่ผมทำงานกับคนไทยนะหลายๆคนทำงานร่วมกับคนกัมพูชาแบบให้เกียรติมากเลย แล้วก็หลายๆคนก็มาเที่ยวที่บ้านเราด้วยมาที่กัมพูชาแล้วก็ชื่นชมนะ ในสถานการณ์ก่อนหน้านั้นไม่ใช่ตอนนี้ยอมรับว่าภูมิภาคนี้ก็พึ่งพากันแล้วเขาก็ไม่อินกับการจะไปเล่นมุกอะไรแบบนั้น เกี่ยวกับประเทศที่เล็กกว่า เพียงแต่ว่าคุณอาจจะไปเจอคนที่พูดตรงพูดแรงพูดง่ายหรือเปล่า นี่คือคนที่ผมทำงานด้วยในชีวิตจริงเขาให้เกียรติคนกัมพูชามากเผลอๆที่คุณไปเจอมานี่อาจจะเป็นกับดักของโลกโซเชียลก็ได้คุณก็เลยไปคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นกันซึ่งมันไม่ใช่ ความเห็นมุมมองถัดมาครับก็บอกว่าก็เพราะความสัมพันธ์ของไทยกับกัมพูชาคุณก็รู้ดีว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบการพึ่งพาที่มันไม่เท่ากันไง คุณก็รู้ดีว่าประเทศเราน่ะไปพึ่งพาเขาเยอะมันก็เป็นธรรมดาที่จะต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว และไทยเองก็ไปอยู่วงจรแบบนี้กับประเทศอื่นๆด้วยเช่นกัน คือก็เป็นธรรมดาที่ประเทศอื่นๆที่พัฒนามากกว่าก็จะมองในลักษณะคล้ายๆกันคือประเทศเขาเศรษฐกิจแข็งกว่าประเทศใหญ่กว่าแล้วก็เจริญกว่า อย่างกรณีนี้เนี่ยไทยเองได้แรงงานคนกัมพูชาก็ได้แรงงานแต่ว่าไทยไม่ง้อกัมพูชาก็ได้เขาไปหาแรงงานที่อื่นก็ได้และนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นและกำลังเป็นสิ่งที่กำลังจะเป็นณตอนนี้ เรื่องนี้มุมมองทางฝั่งบ้านเราเองนะครับก็บอกว่าโอเคถ้าคุณจะพูดถึงอคติของคนทั่วๆไปในไทยบางส่วนมันก็มีจริงซึ่งผมก็ไม่ปฏิเสธ มันก็จริงนั่นแหละแต่ว่าฝั่งกัมพูชาเองก็จะมี อคติที่มันสะท้อนกลับด้วยเหมือนกัน คือผมไม่ได้จะพูดเพื่อหักล้างอะไรนะแต่พูดเพื่อให้มันเห็นวงจรภาพเหล่านี้อย่างในโซเชียลมีเดียเนี่ยเมื่อคนกัมพูชาเจอการถกเถียงกับคนไทยใช่ไหมล่ะแน่นอนว่ามันก็จะมีการเหมารวมกับกันไปกันมาว่าคนไทยก็จะมองข้ามกัมพูชาทั้งประเทศจริงๆเขาใช้คำแรงกว่านี้นะอันนี้ผมใช้คำว่ามองข้ามเพื่อให้มันซอฟต์ๆหน่อยนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมสามารถนึกคำต่อไปได้นะว่าน่าจะพูดแบบไหนมันถึงจะแรงกว่านั้น โดยก็บอกต่อนะครับว่าพอเหมารวมกับก็ทำให้คนไทยบางคนที่จากเดิมก็ไม่ค่อยสนใจอะไรเป็นอยู่แล้วก็กลายเป็นแบบว่าไม่อยากฟังกันมากขึ้น สุดท้ายทางฝั่งกัมพูชาเถียงกันในโซเชียลก็จะเห็นว่าเห็นไหมว่าไทยไม่ได้มองไม่ได้เห็นไม่ได้ฟังอะไรเกี่ยวกับกัมพูชาเลย วงจรนี้มันปิดตัวของมันเองแล้วก็เลี้ยงตัวเอง คือคนนี้กำลังพยายามบอกนะครับว่าแน่นอนว่าคือถ้าเป็นในโซเชียลมีเดียทั้งคู่นี่ก็ต่างแบบว่าไม่เปิดรับของอีกฝั่งอยู่แล้วเป็นธรรมดา แต่ในมุมมองถัดมานะครับของชาวกัมพูชาก็ยังวนมาพูดถึงเรื่องนี้อยู่ก็บอกว่าไทยได้เปรียบสุดไม่ใช่แค่เรื่องความเป็นศูนย์กลางแล้วไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจแต่ในยุคนี้ก็คืออำนาจในการเล่าเรื่อง อย่างที่เป็นประเด็นกันอยู่ในยุคปัจจุบันเนี่ยไทยมีทั้งทีวีมีทั้งสื่อมีทั้งคอนเทนต์มหาศาลเลยที่ออกไปสู่สายตาชาวโลก ภาษาไทยก็กระจายไปในภูมิภาคคอนเทนต์ภาษาอังกฤษก็ดันทำได้อีก คนกัมพูชาจำนวนมากน่ะก็ฟังไทยออกด้วยนะจะบอกให้หรืออย่างน้อยๆก็คุ้นไทยจากละครเพลง YouTube แต่คนไทยส่วนใหญ่ ไม่ได้ฟังเขมรออกเลยแล้วก็ไม่ได้สนใจจะติดตามสื่อกัมพูชาเลย อันนี้ผมก็สงสัยเหลือเกินทำไมเขาถึงน้อยใจว่า คนไทยไม่ติดตามสื่อกัมพูชาเลยทั้งๆที่มันก็ ไม่ได้ดึงดูดให้ติดตามขนาดนั้นหรือเปล่า โดยเขาก็บอกนะฮะว่า ผลก็คือในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ข้อมูลมันก็เลยไม่เท่ากันตั้งแต่เริ่ม คือมีเวลามีประเด็นเรื่องของปัญหาที่ไม่ลงรอยกันคือไทยก็สามารถ ทำให้คนทางฝั่งตัวเองก็มั่นใจว่ารู้จริงได้เร็วมากอันนี้ก็เป็นความเชื่อในมุมของเขานะฮะ เพราะมันก็มีเรื่องเล่าพร้อมใช้ข่าวไทยก็อธิบายแบบไทยสรุปแบบไทยให้กรอบแบบไทยแล้วก็วนซ้ำไปเป็นขึ้นๆส่วนฝั่งกัมพูชาต่อให้พยายามเล่าเรื่องให้คนไทยได้รู้บ้างก็ถูกจำกัด แล้วก็ในภาษาแล้วก็ขนาดแพลตฟอร์มพอออกนอกประเทศคือเบามากแทบจะทะลุเข้าถึงไทยไม่ไหวเลยทีเดียวเรื่องนี้มีมุมมองที่โต้แย้งนะครับ โดยทางฝั่งบ้านเรานั้นก็ถามกลับไปว่าแล้วสื่อทางฝั่งกัมพูชาในส่งเสียงออกนอกประเทศได้แค่ไหนเป็นเพราะในประเทศของคุณเองมันมีข้อจำกัดเองหรือเปล่า มีทั้งจำกัดอย่างกัมพูชาน่ะมีประวัติการปิดหรือว่ากดสื่ออิสระอย่างชัดเจนนะโดยก็พูดถึงกรณีสั่งปิดในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็คืออะไรสักอย่างของเขานะซึ่งเรื่องนี้ก็ถูกพูดถึงในมุมมองชาวโลกนะครับว่านี่คือทำให้พื้นที่ข่าวอิสระในกัมพูชาก็ออกไปชิ้นใหญ่เลยทีเดียว คือถ้าประเทศหนึ่งน่ะคุมสื่อหนักแล้วจะหวังให้ประเทศอื่นๆมาเห็นบ้างมาเห็นเรื่องเล่าของคุณบ้าง แบบนี้มันจะเหลือความน่าเชื่อถือไหมล่ะหรือว่าหลายมุมมองในสายตาคนนอกมันจะไปไว้ใจกันได้ยังไงผมไม่ได้บอกว่าทางฝั่งนั้นแต่งเรื่องเก่งอะไรนะคือไม่ใช่อันนั้นก็จะเหมารวมเกินไปแต่ประเด็นที่ควรจะถามต่อก็คือระบบข่าวนะตรวจสอบได้แค่ไหนอย่างในไทยนะมีสื่อสำนักข่าวหลายแบบหลายรูปแบบที่มีอิสระเสรีในการที่จะพูดในมุมของตัวเองมากๆเลยนะคือมันจะมีหลายมุมมองมากๆเลยไม่ได้มีแค่มุมใดมุมหนึ่งดังนั้นต่อให้คุณไปพูดถึงอิทธิพลของสื่อของไทยที่ขยายออกไปสู่สายตาชาวโลกได้มากกว่าแสดงว่ามันก็ขยายได้หลายมุมด้วยคือไม่ใช่แค่มุมใดมุมหนึ่งแน่นอน ในมุมมองถัดมานะครับก็เข้ามาตอบกลับต่อเนื่องกันก็บอกว่าไทยเนี่ยมีสื่อที่มีอิทธิพลมากจริงแต่ปัญหาก็คือหลายสำนักก็มีหลายแนวคิดด้วยนี่แหละ ไทยก็มีปัญหาของตัวเองด้วยอย่างเช่นเรื่องการที่ไม่สามารถควบคุมให้ทุกที่ไปในทางเดียวกัน มันก็เป็นมิติที่ว่ามีหลายพื้นที่ให้หลายมุมชนกันได้มากกว่ากัมพูชาแต่กัมพูชาเรียกได้ว่าจะมาเป็นทิศทางเดียวเลย เหมือนกับว่าถูกปูทางไว้แล้วว่าข่าวต้องมาทางนี้นะจ๊ะ แล้วคุณคิดว่าสายตาชาวโลกเขาจะเชื่อใครล่ะ เขาจะเชื่อใคร อย่างในไทยเนี่ยอย่างน้อยๆก็มีการถกเถียงกันในประเทศตัวเองนะผมจะบอกให้ คนไทยเถียงกันเองเนี่ยก็มีนะ ไม่ใช่ไปเถียงแต่กับคนกัมพูชาอย่างเดียว เถียงกันเองตั้งแต่ระหว่างสำนักข่าวนักวิชาการยูทูบเบอร์เพจต่างๆ คือคนก็มองแบบหลากหลายมุมมองต่างกันออกไป คนไทยยังเถียงกันเองเลยคุณ ไม่ใช่แค่ไปเถียงกับเพื่อนบ้าน คุณแทบจะไม่ได้เห็นระบบเถียงกันในที่สาธารณะแบบที่เกิดขึ้นในประเทศตัวเองหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่านะว่าในกัมพูชานะ ชาวเน็ตกัมพูชาด้วยกันเองนี่ถกเถียงกันเองไหมหรือว่าไปทางเดียวกันอย่างเดียวเลย คือผมรู้สึกว่าส่วนน้อยมากเลยนะที่จะแหวกวงออกมาไปคนละเส้น ส่วนใหญ่นั้นดูไปทางเดียวกันหมดเลย แต่ว่าชาวเน็ตไทยผมจะบอกให้ว่าในไทยเนี่ยคือเรียกว่าเป็นที่สาธารณะ แต่ละคนยังเห็นไม่ตรงกันเลยแม้กระทั่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ย คนไทยยังถกเถียงกันไปคนละทิศคนละทางเลย คือแต่ละคนก็จะมีความคิดมุมมองเป็นของตัวเองไง แต่ว่ากัมพูชานี่คือไปในทางเดียวกันซะเป็นส่วนใหญ่ ตรงนี้เนี่ยคือจุดที่กัมพูชาชอบพลาดเวลาโต้กับคนไทยนะ เวลาโต้กับคนไทยในโซเชียลเนี่ย คุณจะให้คนไทยมารู้หลายมุมในกัมพูชาได้ยังไง สื่อกัมพูชานะถูกกดจนเหลือพื้นที่จำกัดมาก ดังนั้นยิ่งพอออกไปสู่สายตาชาวโลกหรือเพื่อนบ้านประเทศอื่นๆ คุณจะไปโยนว่าก็เพราะสื่อไทยใหญ่ก็เลยเล่าได้ฝ่ายเดียว โอ้ยไม่ใช่ละ เพราะความจริงก็คือกัมพูชาเองนั่นแหละทำให้ระบบเสียงของตัวเองนั้นไม่ดังตั้งแต่แรก จะมาคอยหวังให้คนอื่นเชื่อนี่ก็ไม่ใช่ ซึ่งเรื่องเหล่านี้ทางฝั่งนั้นนะครับก็ไม่ได้ออกมาโต้แย้งแต่อย่างใดก็กลายเป็นทางฝั่งเราเนี่ยก็พูดถึงกันต่อเลยครับ อย่างในอีกเรื่องนึงก็บอกว่า เวลามีปัญหากันระหว่างประเทศเนี่ยคือไทยมีหลายมุมมองหลายมิติมากเลย จะบอกว่าไทยเล่าฝ่ายเดียวอะไรเนี่ย คุณดูในพื้นที่ของตัวเองแล้วหรือยัง คือผมพูดอ้อมๆเลยแล้วกันนะว่าถ้าสื่อในประเทศหนึ่งถูกจำกัดมากกว่า คนในประเทศนั้นเองก็ไม่กล้าที่จะพูดกันเองในที่สาธารณะไม่กล้าที่จะพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันซะด้วยซ้ำบางคนได้รับผลกระทบไม่มีจะกินกันแล้วเนี่ย คือยังไม่ออกมาพูดเลย ผมก็ยังเห็นนะในกัมพูชา มันเริ่มปรากฏให้เห็นจากการที่เริ่มมีข่าวคนพยายามหาทางเข้ามาไทยเพื่อมาทำมาหากินให้ได้ มาหางานทำให้ได้ นั่นน่ะคือสิ่งที่เกิดขึ้นและปรากฏข่าวทางฝั่งไทยเองซะด้วยซ้ำมาแสดงให้เห็นว่าในกัมพูชาน่ะน้อยคนมากเลยนะที่จะพูดว่ามันมีปัญหาเรื่องปากท้องเกิดขึ้นแล้วทั้งที่มันเกิดขึ้นจริงหลายๆพื้นที่ในกัมพูชาจากการที่กำลังมีปัญหากับไทยอยู่ ดังนั้นนะผมก็จะบอกในมุมของคนไทยแล้วกันว่าเห็นข่าวทางฝั่งกัมพูชาแล้วรู้สึกว่า คือมันดูเหมือนเป็นการ control หรือไม่ก็เป็นโฆษณาของภาพรวมทั้งประเทศมากกว่า มันไม่ใช่ข่าวจากสำนักข่าวใดสำนักข่าวหนึ่งอ่ะ คือแม้ว่าจะแยกเป็นสำนักข่าวก็เถอะนะ แต่ว่ามันมาแบบเป็นเหมารวมๆเป็นโฆษณาให้กับประเทศตัวเองเลย คือไม่มีมุมอื่นเลยหรือไงมุมแบบว่าคนกัมพูชากำลังยากลำบากแล้ว จากการที่มีปัญหากับไทยตกงานของแพงขึ้น คือไม่ค่อยพูดอะไรแบบนี้เลยในหน้าสื่อ นี่นะคือสัญญาณของระบบสื่อที่แบบว่าไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ ในขณะที่ทางฝั่งไทยนะต่อให้ข่าวจะเอียงจะมีมุมมองที่ต่างกันออกไปท้ายคนก็จะเห็นข้อมูลที่หลากหลายและก็มีมุมมองที่หลากหลายมากๆและเรื่องราวในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมแสดงความเห็นด้วยนะครับวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ